ชวนดูดาววันที่ 17 พฤษภาคมครับ คืนวันนี้นะครับจะเป็นวันที่คุณสามารถรับชมสีสันของดาวดวงต่างๆได้อย่างเต็มที่ที่สุด ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ ติดกันเลยนะครับกับช่วงใหม่ของรายการเรานะครับ นั่นก็คือชวนดูดาวนะครับ 17 พฤษภาคมเขาบอกวันนี้ไม่ได้จะให้ดูดาวดวงไหนเป็นพิเศษ แต่เป็นวันที่เหมาะมากสำหรับการดูดาวของคุณ ถ้าใครมีกล้องดูดาวหรือว่าบางคนอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่มืดสนิท แล้วก็สามารถรับชม ดาวต่างๆบนท้องฟ้าได้อย่างสวยงามดูด้วยตาเปล่าก็ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้มันจะเป็นวันที่สภาพอากาศโดยรวมนะฮะ อันนี้ไม่นับประเทศไทยนะฮะเขาบอกว่ามันจะเป็นวันที่ช่วงตำแหน่งของดาวต่างๆเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็จะแสดงสีสันได้อย่างเต็มที่มากที่สุด คุณจะเห็นสีสันของดาวดวงต่างๆ ดาวแต่ละดวงที่เราเห็นเนี่ยแสงที่มันเดินทางมาถึงเราเนี่ยนะฮะมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าสีแต่ละสีที่มันเห็นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน มันจะไม่เท่ากัน วันนี้เราจะดูได้ด้วย ดีที่สุดวันนี้ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวคนบอกว่าพี่ครับ ในขณะที่กำลังนั่งดูคลิปพี่อยู่นี้และคืนนี้เนี่ยนะฮะฝนตกแบบกระหน่ำท้องฟ้าเละเทะ คือถ้าประเทศไทยฝนตกวันนี้ก็ดูไม่ได้นะครับ แต่ถ้าโชคดีใครอยู่ตรงไหน คือเวลาฝนตกมันก็ไม่ได้ตกทั่วฟ้าแล้วไม่ได้ตกทั้งประเทศอยู่แล้ว ใครอยู่ตำแหน่งไหนเมืองไหนจังหวัดไหนดูได้ก็ดูกัน คนกรุงเทพก็ช่วงนี้ฝนตกหนักหน่อยก็อาจจะดูลำบาก แล้วในกรุงเทพนะฮะดูดาวตาเปล่านะฮะไม่เห็นเห็นแต่ PM 2.5 นะฮะต้องไปอยู่นู่นต่างจังหวัดนะฮะใครอยู่ต่างจังหวัดดูดาวได้อยู่บนภูเขาสูงๆดูได้เลยนะครับ ช่วงนี้จะสีสันดีเป็นพิเศษ เขาบอกว่าดาวฤกษ์เนี่ยจะมีสีที่แตกต่างกันตามอุณหภูมิพื้นผิวของมัน โดยนักดาราศาสตร์เนี่ยจัดอันดับดวงดาวตามลำดับอุณหภูมิสี เรียงจากร้อนที่สุดไปยังเย็นที่สุดดังต่อไปนี้นะฮะ ดาวประเภทตัว O นะครับจะให้แสงสีน้ำเงิน นะฮะซึ่งมาจากค่าความร้อนอยู่ที่ประมาณ 30,000 K คือมีความร้อนและสว่างมาก แล้วก็มีไอออนของฮีเลียมสูงมาก ดาวดวงนี้จึงมีประกายเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถัดมาคือดาวประเภท B ครับ เป็นดาวสีน้ำเงินแล้วมีประกายสีขาว นะหรือว่าเป็นดาวสีขาวแล้วแฉกมันจะมีสีน้ำเงินร่วมด้วย ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีอุณหภูมิระหว่าง 10,000 เคลวินถึง 30,000 เคลวิน แล้วก็จะมีเส้นสเปกตรัมที่มีฮีเลียมเป็นหลักนะครับ ดาวชนิด A นะครับตัวนี้จะให้แสงสว่างสีขาวล้วนเลยก็คือมีค่าของอุณหภูมิแสงอุณหภูมิสีอยู่ที่ประมาณ 7,500 ถึง 10,000 เคลวินนะฮะเส้นสเปกตรัมของไฮโดรเจนจะเด่นชัดก็จะได้เป็นสีขาวสว่างสุกสว่างเลยแต่ถ้าเป็นสีขาวแล้วมีประกายเหลืองอยู่ขอบๆด้วยอันนี้เริ่มลงมาเป็นระดับ F แล้วนะฮะนั่นก็คือมีค่าเคลวินอยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 7,500 แล้วก็มีเส้นของโลหะไอออนหรืออย่างพวกแคลเซียม ปะปนอยู่ในนั้นนะครับต่อมาเป็นดาวระดับ G ครับตัวนี้จะออกแนวสีเหลืองเลยนะฮะ คือมีค่าความสว่างของเคลวินอยู่ที่ 5,200 ถึง 6,000 K จะมีแสงสีเหลืองคล้ายดวงอาทิตย์ แล้วก็มีเส้นของโลหะหลากหลายที่ซ่อนอยู่ในริ้วแสงนั้น ดาวประเภท K ครับจะออกสีส้มเลย เพราะว่าค่าเคลวินเขาจะต่ำลงมาถึง 3,700 ถึง 5,200 K เป็นดาวยักษ์สีส้มมีเส้นของโลหะเป็นหลัก แล้วก็แดงที่สุดนะฮะคือเข้มสุดคือสีแดงคือดาวประเภท M ครับ 2,400K ถึง 3,700 เคลวิน เป็นดาวที่เย็นที่สุด แล้วก็มีโมเลกุล ปะปนอยู่ในสเปกตรัมแสงด้วยวิธีจัดเรียงก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้วิธีการสังเกตนะครับคุณก็ต้องอยู่ในตำแหน่งที่ห่างไกลจากแสงเมืองแล้วก็สามารถเห็นสีของดาวได้ชัดเจนถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมวันนี้จะเป็นวันที่คุณเห็นสีของดาวได้ชัดเจนมากที่สุดถ้ามีกล้องส่องทางไกลหรือมีกล้องส่องดูดาวนะครับก็จะช่วยเพิ่มความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทีนี้เวลาเราจะดูดาวบนท้องฟ้านะครับเขาก็มีคำแนะนำให้ดูอยู่ว่าถ้าอยากดูกลุ่มดาวที่มีลักษณะเป็นสีขาวและมีประกายเป็นสีฟ้านะครับเขาให้เลือกดูกลุ่มดาวสามเหลี่ยมฤดูร้อนหรือ Summer Triangle ซึ่งประกอบด้วยดาว3ดวงที่มีความสว่างมากๆนั่นก็คือดาวเวกานะครับ ตัวนี้เนี่ยโอ้โหจะมีอุณหภูมิสีอยู่ที่ประมาณ 9,600K ก็คือขาวแล้วก็มีปลายสีฟ้าด้วยมีดาวเดเนฟนะครับตัวนี้ก็มีอุณหภูมิแสงอยู่ที่ประมาณ 8,525K แล้วก็ดาวอัลแตร์ 7,700K นะครับ3ดาวดวงนี้นะครับจะมองเห็นได้ชัดเจนในท้องฟ้าทางฝั่งทิศตะวันออกนะฮะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการ ดูสีของดาวนะครับดูสีขาวฟ้าก่อน ถัดจากนั้นมาครับก็จะมีดาวเด่นๆที่เป็นสีอื่นๆอีกประมาณ3ดวง นั่นก็คืออาร์คทูรัสครับ อาร์คทูรัสนี่เป็นดาวยักษ์สีส้มเลยนะครับมีอุณหภูมิแสงอยู่ประมาณ 4,300K นะฮะเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดในกลุ่มดาวคนเลี้ยงวัว แล้วก็เป็นหนึ่งในดาวที่โดดเด่นที่สุดในท้องฟ้ายามค่ำคืนนะครับอยู่ห่างจากโลกประมาณ 36.7 ปีแสงมีมวลใกล้เคียงดวงอาทิตย์แล้วก็มีรัศมีประมาณ 25 เท่าของดวงอาทิตย์นะฮะมองเห็นได้ง่ายจากซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้นะครับ วิธีการค้นหาดาวดวงนี้คือหาด้ามกระบวยของกลุ่มดาวกระบวยใหญ่หรือว่า Big Dipper นะฮะ แล้วลากเส้นโค้งต่อไปจากด้ามของกระบวย คุณก็จะเจอตำแหน่งของอาร์คทูรัสครับต่อมาครับคือดาวที่ชื่อว่าชาร่านะครับเป็นดาวสีเหลืองที่มีอุณหภูมิประมาณ 5,900K เป็นดาวฤกษ์สว่างอันดับ 2 ในกลุ่มดาว สุนัขล่าเนื้อ ด้วยความสว่างประมาณ 4.25 ขึ้นไปจึงทำให้สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าในท้องฟ้ามืดสนิท ดาวดวงนี้อยู่ห่างจากโลก 27 ปีแสงครับและมีลักษณะคล้ายดวงอาทิตย์ของเราโดยการจะดูดาวดวงนี้นะครับก็ต้องเริ่มต้นจากกลุ่มดาว สุนัขล่าเนื้อก่อนซึ่งจะอยู่ระหว่างกลุ่มดาวหมีใหญ่กับกลุ่มดาวคนเลี้ยงวัวกลุ่มดาวดวงนี้จะหายากนิดนึงเพราะชื่อมันเป็นชื่อที่เราไม่คุ้นเคยนะครับ มาอีกดวงนึงดีกว่าเป็นดาวยักษ์แดงเลยอันนี้เป็นสีแดงชัดเจนเลยนะครับนั่นก็คือดาวแอนทาเลสครับ เวลาเล่าเรื่องเล่าอวกาศเนี่ยหลายครั้งก็จะมีเรื่องของดาวแอนทาเลสนี่ขึ้นมานะครับเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุด ในกลุ่มดาวแมงป่องครับ นะฮะแล้วก็มีอุณหภูมิประมาณ 3,500K นะฮะเราสามารถมองได้อย่างโดดเด่นด้วยตาเปล่าในท้องฟ้ายามค่ำคืนเลยเพราะว่าดาวแอนทาเลสเนี่ยมันมีฉายาหนึ่งครับว่าเป็นหัวใจของแมงป่อง คือถ้าเราดูกลุ่มดาวแมงป่องเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางของกลุ่มดาวแมงป่องเลย แล้วดาวดวงนี้นะครับอยู่ห่างจากโลกประมาณ 550 ปีแสง มีมวลใหญ่ 12 เท่าของดวงอาทิตย์แล้วก็มีรัศมีประมาณ 680 เท่าของดวงอาทิตย์ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์มากๆนะครับเราสามารถมองเห็นแอนทาเลสได้นะฮะในช่วงฤดูร้อนถึงต้นฤดูฝนก็คือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมนี้แหละนะฮะโดยที่ดาวดวงนี้จะปรากฏอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับในกลุ่มดาวแมงป่องนะฮะคุณใช้แผนที่ดาวส่องขึ้นไปนะครับอย่างในโทรศัพท์ Samsung Galaxy เนี่ยนะฮะในเมนูซูมเนี่ยเขาจะมีแผนที่ดาวให้พอคุณส่องขึ้นไปปุ๊บคุณหากลุ่มดาวแมงป่องแล้วคุณดูตรงกลางนะครับตรงช่วงที่ถัดจากหัวแมงป่องมาหน่อยนึงอะนะฮะก่อนที่จะไปถึงตรงลำตัวดาวแอนทาเลสจะอยู่ตรงนั้นแหละนะฮะประมาณช่วงกลางๆนะครับแล้วคุณก็จะเห็นเป็นดวงสีแดงอย่างชัดเจนเลยนี่นะครับใครชอบดูดาวก็ลองไปดูนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้คุณดูดาวได้สนุกขึ้นนะครับ เรื่องเล่าอวกาศ